อืม บ่สำบายแม่นบ่
หาอาหาร บางทีก็น้าเขียวซื้อกับข้าว บางทีก็
เขียวใดเนาะ
น้าเขียวกล้วยแหม
อ๋อเขียวบางติ
เออ ยายกล้วยยายอันนี้เพิ่นดูแลเอา
จ้ะ
เพิ่นเกรงใจเรานำ
อืม
บ่อิสระไปไสมาไสเกรงใจแม่ครูเพิ่นเลยว่าให้แต่งแต่จังหันก็พอ
อืม
แต่กี้แม่นแม่กล้วยแต่งสองสาย
พระบ้านใดคะ
อาจารย์สำราญแหม
อ๋อ
แต่งตอนยาย โยมบ่สำบาย
อ๋อแต่กี้เนาะ
เออยายโยมบ่สำบายบัดนี้ ก็เลยว่าอั่นเอามาให้แม่กล้วยแต่งเพิ่นลึงยายกล้วยเนาะพระ
เออ แม่น
ให้แม่กล้วยแต่งบัดนี้ แม่กล้วยมาบ่สำบายนำอีกเด้
แม่น
ยายที่ก็เสียตัวแม่นบ่ล่ะ
จ้ะโอ้แม่ครูเหรอเด้อ
เออบัดนี้
แต่ง
ยายที่เฮ็ดให้ยายยง ยายที่มาป่วยบัดนี้ ยายยงก็ป่วยยายที่ก็เสียบัดนี้ยายกล้วยก็บ่สำบายเด้
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าอั่น หาผู้แต่งหลวงพ่อนั่นท่านเจ้าคุณว่าอั่น
อืม
ท่านเจ้าคุณว่าหาคนแต่งให้เด้อเดี๋ยว สิบ่มีผู้ใดมาเบิ่งต้นไม้รด ไอ้ดูแลวัดให้เราเด้อาจารย์เพิ่นเคยไปเทื่อหนึ่งแล้ว
อืม อืม
ก็เลยนิมนต์เพิ่นกลับมาใหม่นี่ล่ะ
เราเฮ็ดดีดีเนาะ
บัดนี้ก็เลย ได้ยินว่าอั่นท่านเจ้าคุณหาอั่นบอกว่าอั่น หาผู้แต่งเป็นโตให้เลาแหน่เพราะ แม่ออกเลาเทิงป่วยเทิงตายมือรองก็ตายยายที่ตายก่อนยายยง ก็เลยว่าเออเอ้า เพิ่นบ่ว่าติ ตาโชติเพิ่นสิบ่ว่าติบ่เป็นหยัง เห็นผมยายอั่น บอน ปลายเพิ่นกอดดีดีแล้วเพิ่นก็บ่งอเนาะ
นั่งลบหนูตัวลบมุมให้เราหักลบ
อืม
หักลบผมเด้อ เฮ็ดอันผมอันยาวบ่คือต้องเฮ็ดบอบหน้าเจ้ามันโทรมเจ้าไปเว้าผมยาวบ่ได้
อืม อืม
เฮ็ดให้ลูกหลาน คนมันสไตล์คนบ่คือกันเนาะ
คนบ่คือกันยายหมดผัดเฮ็ดทรงของเพิ่นผัดงามเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นมีวิกนำแม่นบ่
จ้ะ
เพิ่นซอยมาทีแรกบ่ปานใด บัดนี้เพิ่นเลยมีวิกมาสวมแทน เออ งามตั่วล่ะเนาะผู้เฒ่า มันงามคนละอย่าง
ว่าเราก็มาสระ สระไดร์
ไผ
เลาสระไดร์อยู่นี่
ยายไอ้
หมด แต่ว่าไปซอยขอนแก่น
ติ
จ้า มาสระมาไดร์มื้อนั้นก็หับเลามา มามื้อเลาป่วยๆ ก็หับกันมา
สองเฒ่านี่เพิ่นโอเคกันแล้ว อันสามกับยายแอน อันดึงเข้าไปก็เลยว่า อันสามก้อนเสาหมู่เจ้านี่จั่งมันอันคู่บุญคู่ทานเด้อ แต่งตัวไปนำกันปานนี้งาม เป็นวัยของเพิ่น
งามเลยเนาะ
อืม
งามแบบว่าสามใบเถาเนาะ
แม่น สามใบเถา เฮาแยงเพิ่นมาอยู่แต่ไหนแต่ไรแล้ว
เลายากหลานช่วงนี้เลาก็เลย
เออ
หลานเลาใหญ่เด้อ
เออ
เอ้ย
ยายพรก็ยาก ยาย
เอ้ย เลายาก
ยายก็เสียตัวแล้วบัดนี้
เออ
ยายแอนก็หลานใหญ่แล้ว
เออ เลาสำบาย
โอ้ เจ้าสำบายเนาะบาดที่นี่
โอ้ หลานเลาแต่กี้ดิกไปไสบ่ได้แล้ว ติ ว้าย น้อยๆ ยะ ติดยายเนาะ เดี๋ยวนี้ใหญ่บ่ติดยายปานนั้นเด้
เขาก็ไปโรงเรียนของเขาแล้ว
เออ ก็เขาก็ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่สามคนเนาะ เขาเลี้ยงเนาะ ไอ้นางข้าวหอม
จ้ะ
ไอ้น้องพอใจ ไผอีกบัดนี้ หมดแล้วเด้เนาะ
หมดแล้ว
เพราะว่าเขาเข้าโรงเรียนหมดแล้ว จ้ะ พอใจนี่อยู่นี่บ่ เข้าโรงเรียนนี่บ่
พอใจห้องศึกษา โอ้ บ่แม่น อันน้องข้าวหอมห้องศึกษา พอใจอยู่ขวัญรัตน์
เอ้ เออ นั่นมันสั่นแล้ว
ขวัญรัตน์ เขาก็บ่ยากปานใด แต่น้อยแต่กี้ โอ้ ติดยาย ยายหยอกไปก็บ่ได้
อืม
ไม่เหตุผลเราเอามาด้วย
เอ้
ใช่ ต้องเอาเขามาด้วยนะ ถ้าเขาไม่ยอม เดี๋ยวนี้เขาใหญ่เป็นสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้วตอนนี้
เลี้ยงมา บัดสุดท้ายใหญ่ก็เป็นเนาะคน
เนาะ เออ จะมันใหญ่ไวเนาะ เด็กน้อยซุมื้อนี้ เอาน้องข้าวหอม
เขาก็ไปอยู่ส่วนของเขาด้วยบัด
น้องข้าวหอมเป็นสาวพอดีพอดี
เออ
หน้าขาวคน
แต่ตอนผู้น้อยๆ มันก็บ่อันนี้เนาะ หน้าบ่เปลี่ยนเนาะ
บ่เปลี่ยน
บัดมันหน้าสาวมื้อนั้นแหม เอ้า
งาม
ใสงามไหม
ผิว
มันได้ยายแม่มันน่ะเนาะ บ่ปานใด บัดนี้หน้ามันมากออกเอา
สวยพร้อมเนาะ
แม่น ผิวพอดีพร้อม
เออ ผิวคือขาวเลยแม่ เออ เพิ่น
ผิวสวยผิวใส
ต่างกัน เด็กน้อยคันหน้าเปลี่ยนเนาะ ใหญ่ขึ้นเนาะ หน้าเปลี่ยนเด้ เด็กน้อยบ่คือกันเด้